สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยกับช่องเตือนจิต channel รีโนเวทเหมือนเดิม มื้อนี้ก็พากันเฮ็ดงานคึกคักคึกคักคึกคักดีขนาดจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดงานมื้อสุดท้าย งานสิปิดแล้ว โอ้ยคึกคักมื้อสุดท้ายขนาดเพิ่นแต่ละคน เบิ่งว่าสร้างเบิดก็เสื่อมเอาเสื่อมเอาอันนี้กำลังเฮ็ดบันไดเด้อค่ะ ใส่เหล็กเหล็กมีแต่เหล็กสิบสองพุ่นแล้วเพิ่นบันไดเขา ช่างประยุทธ์ ประยุทธ์เป็นไงวันสุดท้ายสู้ๆสบายมากเฮ้ยคึกคักดีขนาด อันนี้สร้างต้น ตอนนี้เขาก็กำลังปรับพื้นปรับดินเก็บความสะอาดหน้างาน หลังจากที่ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่หน้างานอยู่กาลไอ้อหยังนะหนองกีบ่แม่นกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เสร็จแล้ว อันนี้หน้างานหนองกีเด้อจ้ะ ก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่เห็นบ่ โอ้สร้างดาก็คึกคักขนาดเลย เฮ็ดงานมื้อสุดท้าย มันมันเป็นมันมันคือยาชนิดหนึ่งที่กระตุ้นให้เฮาแบบ ปุ๊บปั๊บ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 จังซี่ไหมคะมื้อสุดท้ายนี่ ยามแลงก็สิกลับบ้านกัน เฮ็ดงานอยู่หนองกีเด้อค่ะนี่บ่ได้เฮ็ดอยู่สมุทรสาครเด้อผู้ใหญ่บ้านเด้ออย่าสิกักตัวลูกบ้านเด้อล่ะ นะพายางเบิ่งรอบๆบ้าน ทางนี้ก็สร้างขอบหลังคา น่ะ พี่ตะวัน กับช่างต้นนี่ก็ต้นอีก อันนั้นน้องอุ้มกับพี่ตะวัน พี่ตะวันวันสุดท้ายเป็นไงคึกคักคึกคักสู้ๆ <laughs> ต้น บ่ได้มาจ้ะ ต้นเก็บงานตามตูด เขาไปเก็บงานอยู่ลำปลายมาดต่อ ให้ต้นขึ้นขอบให้ ใคร อะโตทียังบอมุ่งอะนะ ต้นนี่แหละจ้ะ เฮ็ดต่อ ได้ให้พาเบิ่งข้างในนี่ ทรงบ้านอยู่หนองกีสวยๆค่ะมีประตูโค้งข้างหลังนำเห็นบ่ อันนี้บันไดข้างหลังเทเสร็จแล้ว อันนี้เป็น สี่ห้องนอนหนึ่งห้องน้ำบ่มีห้องครัวห้องครัวก็ต่อเติมต่างหากเลยค่ะ ห้องนอนแต่ละห้องใหญ่ๆ ห้องนอน นี่ก็เป็นพื้นที่รอบบ้าน
โว้ย อยู่ใจมัดนั่นอยู่ใจหลอด โอ้มุ่นอยู่ใจมากบ่
ตอนนี้ช่างเขากำลังคุยกันเป็นภาษาเอเลี่ยนนะคะ อือ
ใจมาก
อืออือเบิ่งอ่ะเบิดมันคึกคักเบิ่งว่ะ อือ ยกคอนแต่ละเทือนี่หุ้ย ตับไตไส้พุงนี่เสียววับ เบิ่งวะ มันตื่นเต้นมันสิได้กลับบ้านไปกินเหล้ากินเบียร์เหล้าโทล่ออยู่หูย
ยังจะมุดจับแล้วมาลาเพิ่นซาทู
<laughs> อืมเบิ่งช่างประยุทธ์กับอื้อหือขยัน มือแรกมือแรก มือแรกก็บ่ค่อยคึกคักดอกอันนี้มือสุดท้ายคึกคักดีขนาดเลยสิได้กลับบ้านละ อันนี้เหล็กบันไดเขาก็เชื่อมเสร็จแล้วได้ใส่แบบใส่หยังกะเท ปรับพื้น ก็สิให้เบิ่งซ้ำนี่แหล้วเนาะค่ะ การเฮ็ดงานคึกคักคึกคักมือสุดท้ายสิได้หยุด อันนี้หลังคาก็เหลือแต่ขอบ ข้างหน้าก็สิเป็น จิกยักจิกยักจิกยัก เสร็จเรียบร้อยแต่ใส่แบบบันไดสิเทแล้วปูนก็ผสมไว้เรียบร้อยละ เห็นเบา ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวสิไปเทปูนซอยเขาก่อนเดี๋ยวอาเบิร์ดมันสิแนมหนาตัวใหญ่นำ น่ากลัว ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชมรับฟังช่องเตือนจิต Channel รีโนเวท นะคะ บ๊ายบาย